โอเค ถ้าไปบ้านเขาตั้งคนอะไรมาเป็นน้ำ โอ้ไปแล้วกัน
ย้ายไว้สิมัน
รอบก่อน รอบก่อนรอบก่อน โอ้ยวันตัววันก่อนล่ะ
คนอาจใส่ขนม เฮ้ยยายเกือบจม
มาต้องลงมาหรอกเด้อกันเด้อ
ลมแห้งกัน อยากเอา มา อมลืม เอา ลงมา อีกคู่หนึ่ง มา ตรงนี้ ตรงนี้ นี้ มาได้อีกมา ตรงนี้ เมื่อ เอาค่อยดีเลยเนี่ย
โอ้ เป็นหน้ามากันหน้าครับผม เป็นหน้ามากันหน้าน้องแน่เอาสัน เมื่อย ปีนี้เฮ็ดหน้าลำบากครับฝนตกมาหลายรอบ เหลืออยู่งานเดียว หน้า30 ไร่ เหลืออยู่งานหนึ่งกับเขามาไว้ครับผม มาเขาไว้2 คืน มาเขาไว้2 คืนแล้วก็เอาค้างไว้คืนหนึ่งเปิดเบิ้งงอกยัง ไปเปิดเบิ้งมันงอกบ่
นะ ไม่เหยียบเขาแล้วป่ะ
ที่งอกกันนะ
ไม่ก็มีได้ ไม่ก็มี เอา
บอกว่า มาเขาไว้ พอมามันสิบ่เกิดครับ
แกงอยู่
ไปเห็นไปเบิ้งนะคุณมองก็เขาเกิด เหลืออยู่งานเดียวนี่แหละ3 ไร่นี่ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า เขางานเดียวนี่ วานสองรอบกัน มากันมาเหยียบเขา ถือไปเบิ่งเขาก็ต้องเกิดแล้ว ครับในเขามาไว้สองคืน เอาขึ้น ให้มันเสด็จน้ำมือคืนหนึ่ง ออกนอนละ ไว้สามเขาครับผม เป็นน้ำออกแล้ววันละจังสิวัน นี่กับวันนี้ท่งนี่ก็พูนจนไปหอดพุ่น30 ไร่ครับหุ่นเทิงๆหุ่น เรียบร้อยหมดแล้ว เหลืออยู่งานเดียวแหละค่าแต่ทานไทยหนังอยู่ เลยเกือบสิบได้กินยังกับเขาหรอ เกือบได้กินเขาในเขาหรอ ยางไปเบิ่งเขามันเกิด เขางามเติบเลย แต่ก็เกิดเพราะนั่นแหละครับ แต่ก็ พ่อได้กินอยู่ดอกต้นนี้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆครับผม ตั้งแต่ไทยหนังในเดือนหนึ่ง เอาหอดอู้หูยาว ก็เบิ่งที่ละครับตัวบ่น่ะงานต้ม เห็นไหมตัวบ่นี่ เป็นงานก็สิออกวัดบ่นี่งานออกวัดเป็นไรจังสิวานลงไปอีก ให้มันบกก่อน นี่แหละครับผมสำหรับวิธีการหว่านข้าวนาตมครับผม มันก็ต้องเฮ็ดยากลำบากแน่ แต่ว่ามันยากอย่างเดียวครับผมยาก ข้าวนาตมเนาะ มันยากเวลาเดียวแหละเวลาไถนาเรารถติดลมอยู่4 เทือครับงานนี้
ที่เอาบ่ได้เอาถึงมันบ่ลง
แต่มาเขาก็มาแป๊บเดียวแล้วครับแล้วก็ว่านเลยมา2 มื้อ โอ้ยมา2 คืนแล้วก็ ผมสิไปใส่ว่านเขา ครับผมวันนี้ครับบ่มีหยังครับผมขอลาเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน อ้อม